สมาร์ทโฟน flagship ตัวจบสเปคครบราคาคุ้มนะคะ จะเป็นตัวไหนไปไม่ได้เลยค่ะ นอกจาก เอส ยี่สิบสี่ เอฟ อี นะคะ น้องเขาค่ะ ให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้วนะคะ ความละเอียดหน้าจอได้เป็น Dynamic AMOLED สอง เอ็กซ์ นะคะ Refresh Rate น้องเขาจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์นะคะ ส่วนชิปเซ็ตของน้องเขานะคะ จะเป็นชิปเซ็ตที่เร็วแรงลื่นค่ะ ได้เป็น Exynos สองพัน สี่ อี นะคะ ซึ่งชิปเซ็ตนี้นะคะ ทาง Galaxy ได้มีการทดลองมาแล้วค่ะว่าเหมาะกับน้องเขาที่สุดเลย น้องเขานะคะให้กล้องหลังมาอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านนะคะ ส่วนกล้องหน้าให้มาอยู่ที่ สิบ ล้านค่ะ แล้วก็น้องเขานะคะสามารถถ่ายวิดีโอ แปด เค ได้นะคะ การซูมของน้องเขาจะอยู่ที่ สามสิบ เท่าค่ะ การถ่ายรูปแล้วก็การถ่ายวิดีโอนะคะ เป็นจุดเด่นหนึ่งของมือถือรุ่นนี้เลยนะคะ เพราะว่าลูกค้าส่วนมากที่เข้ามาดูมือถือน้องออยเห็นส่วนใหญ่นะคะ จะชอบเข้าไปที่ตัวกล้องแล้วก็ชอบถ่ายวิดีโอนะคะ ดังนั้นนะคะ Galaxy เลยเพิ่ม เจ้าตัว เอส ยี่สิบสี่ เอฟ อี เนี่ย ใส่เป็นวิดีโอ แปด เค มาให้ลูกค้านะคะ เพื่อให้ลูกค้าค่ะสามารถนำตัววิดีโอที่ลูกค้าถ่ายในมือถือเนี่ยไปทำอย่างอื่นต่อได้ อาทิเช่น การถ่ายวิดีโอ แปด เค เนี่ยมันก็มีข้อดี ข้อแรกเลยก็คือลูกค้าสามารถเอาวิดีโอ แปด เค เนี่ยค่ะ เชื่อมต่อเข้ากับพวกอุปกรณ์เสริมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวโทรทัศน์โน้ตบุ๊กหรือว่าแท็บเล็ตหรือแม้กระทั่งคอมพิวเตอร์นะคะ เพื่อให้ลูกค้าเอาวิดีโอไปใช้งานต่อได้ และภาพที่ลูกค้าได้จากวิดีโอของรุ่นนี้ รายละเอียดจะสวยแล้วก็คมชัดภาพไม่แตกนะคะ รายละเอียดที่ลูกค้าถ่ายในมือถือยังไง จะเข้าไปอยู่ใน อุปกรณ์เสริมต่างๆ ของลูกค้าแบบนั้นเลย การถ่ายวิดีโอ แปด เค นะคะ ง่ายๆเลย ลูกค้าแค่กดเข้าไปที่ตัวกล้องค่ะ มันจะมีตัววิดีโอ แล้วเราก็สามารถเลือกตัว แปด เค ได้เลย แค่นี้เลยค่ะ วิดีโอที่ลูกค้าถ่ายออกมาค่ะ ความละเอียดมันจะสุดๆมากๆ ส่วนตัววิดีโอที่เราที่น้องออยจะให้ดูนะคะ เป็นตัววิดีโอของน้องแมวค่ะในน้องออยถ่ายไว้แล้ว ลูกค้าสังเกตจากตัวขนแมวนะคะ หรือแม้กระทั่งของดวงตาน้อง ไม่ว่าออยจะซูมเข้าไปแค่ไหนอะค่ะ ภาพที่ได้ออกมาค่ะ ภาพความละเอียดมันจะยังคงเหลืออยู่ แล้วก็คมชัดเหมือนเดิม เหมือนในมือถือเลยนะคะ ดังนั้นอะภาพตัววิดีโอตัวเนี้ยลูกค้าสามารถเอาไปทำอย่างอื่นต่อได้ ส่วนวิดีโอของรุ่นนี้นะคะ ถ้าลูกค้าอยากได้เป็นรูปภาพลูกค้าสามารถเลือกเป็นการแคปหน้าจอไว้ได้นะคะ ส่วนการแคปหน้าจอของน้องเขาอะค่ะ ภาพและความรายละเอียดยังคงที่เหมือนเดิมนะคะ เลือกช็อตที่ลูกค้าอยากได้อะสมมติน้องอ้อยอยากได้ช็อตนี้ น้องอ้อยคลิกตรงตัวแคปหน้าจอค่ะ ภาพที่ลูกค้าแคปมานะคะ จะอยู่ในแกลเลอรี่ของเราทันทีนะคะ เดี๋ยวน้องออยจะให้ลูกค้าดูค่ะว่าภาพมันจะเป็นยังไงบ้างนะคะ รูปภาพอ่ะลูกค้าเห็นใช่ไหมว่า ตัววิดีโอที่เราแคปมาเมื่อกี้กลายเป็นรูปภาพเนี่ยยังเหมือนเดิม ความละเอียดยังเหมือนเดิม ส่วนการซูมของรุ่นนี้นะคะ น้องเขาซูมได้ สามสิบ เท่านะคะ ลูกค้าอาจจะเคยใช้มือถือที่การซูมมาแล้ว แล้วลูกค้าลองสังเกตเวลาที่ลูกค้าซูมนะคะ ลูกค้าลองดูว่าภาพที่ลูกค้าได้อะมันสวยแล้วก็คมชัดหรือเปล่า แต่รุ่นนี้ลูกค้าหมดกังวลไปได้เลยค่ะ เพราะว่าน้องเขาซูม สามสิบ เท่า และภาพที่ลูกค้าได้ออกมายังสวยคมชัดเหมือนเดิมนะคะ อ่ะเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวน้องออยทำให้ดูนะคะ การซูม ลูกค้าสังเกตจากตัวสี่เหลี่ยมตัวข้างๆตรงนี้นะคะ ตัวนี้จะขึ้นก็ต่อเมื่อลูกค้ากดซูม ยี่สิบ หรือ สามสิบ เท่านะคะ เพื่อให้เราโฟกัสได้ง่ายขึ้นแต่น้องออยลองซูมดูค่ะ ลูกค้าสังเกตจากตัวภาพได้เลยค่ะ ตัวหนังสือที่น้องออยซูมเมื่อกี้ ระบบมันจะปรับให้นะคะเนี่ยจะคมชัดมากๆเลย เหมือนเราไม่ได้ใช้การซูมเลย ส่วนประโยชน์ของการซูมนะคะ ถ้าลูกค้าเป็นบุคคลที่ชอบถ่ายรูปในระยะไกลๆ หรือว่าเอาไปซูมคอนเสิร์ต เอาไว้ทำงานซูมตัวหนังสือ ตัวนี้นะคะจะตอบโจทย์กับลูกค้ามากๆเลย เอ ยี่สิบสี่ เอฟ อี ของเรานะคะ ก็มาพร้อมกับ Galaxy เอ ไอ นะคะ เอ ไอ อย่างแรกที่น้องออยจะสาธิตจะเป็น เอ ไอ Gen Edit Transcript Archive นะคะ เป็น เอ ไอ ในเรื่องของการแต่งภาพแล้วก็การย้ายวัตถุนะคะ คุณลูกค้าจะรู้สึกว่าการถ่ายภาพของลูกค้าหรือว่าการแต่งภาพอะจะรู้สึกสะดวกสบายมากขึ้นนะคะ แล้วก็ใช้เวลาไม่เยอะเลย ตัว เอ ไอ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกรูปภาพที่ลูกค้าจะต้องการถ่ายนะคะ หรือต้องการลบวัตถุ คลิก เอ ไอ ค่ะ เลือกวัตถุที่ลูกค้าต้องการจะลบนะคะ แค่กดสร้างแค่นี้เลยนะคะ ในการถ่ายรูปหรือการย้ายวัตถุของลูกค้าเนี่ยจะง่ายมากๆขึ้น เป็นไงคะลูกค้า ภาพที่ออกมาได้จะเนียนมากๆเลย เอ ไอ อย่างที่สองนะคะ จะเป็น เอ ไอ ตัวช่วยแปลค่ะ ถ้าลูกค้าเป็นบุคคลที่ชอบเที่ยวต่างประเทศบ่อยๆนะคะ หรือใช้ภาษาต่างประเทศบ่อยๆในการทำงานนะคะ ตัวนี้จะตอบโจทย์กับลูกค้านะคะ เพราะลูกค้าจะรู้สึกว่าการใช้งานด้านภาษาของลูกค้าค่ะ มันจะง่ายมากขึ้นนะคะ พูดปุ๊บแปลปั๊บเพียงไม่กี่วินาทีค่ะ เรามาดูกันว่าทำยังไงนะคะ ลูกค้าแค่เลือกเข้าไปตัวช่วยแปลนะคะ มันก็จะขึ้นเลย อันนี้จะเป็นไทยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นภาษาที่ลูกค้าต้องการจะแปลนะคะ ส่วนฝั่งเขานะคะ ลูกค้าก็สามารถปรับตัวพูดนะคะ ไปอยู่ฝั่งด้านเขาได้ค่ะ เป็นไงล่ะคะ การแปลภาษาง่ายมากๆเลยใช่ไหมสำหรับลูกค้านะคะ ท่านไหนที่ตอนนี้กำลังมองหามือถือนะราคาน่ารักน่ารักนะคะ หรือว่ามือถือราคาผ่อนด้วยบัตรประชาชนนะคะ ของหน้าร้านน้องออยนะคะ ลูกค้าสามารถถือบัตรประชาชนใบเดียวมาผ่อนมือถือได้นะคะ รุ่น เอ ยี่สิบสี่ เอฟ อี นะคะ ก็ร่วมโครงการนั้นนะคะ ยอดผ่อนต่อเดือนของรุ่นน้องเขานะคะ จะตกเดือนละ แปดร้อยหกสิบห้า บาทนะคะจำนวน ยี่สิบสี่ เดือนค่ะ ตัวนี้นะคะมีดอกเบี้ยค่ะ ศูนย์จุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะคะ น้องออยนะคะ อยากให้คุณลูกค้าเข้ามาใช้บริการที่ช็อปที่น้องออยทำงานอยู่นะคะ ก็คือ samsungrobinsonbangrak นั่นเองค่ะ เรียกหาน้องออยได้นะคะ นางสาวสุภาภรณ์ เทียมวงศ์ค่ะ น้องออยค่ะ ยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ